สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการแยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ ในการทำเค้กเนื้อชิฟฟ่อนกันนะคะ สูตรที่แอดมินใช้ แอดมินจะใช้ไข่เบอร์สองนะคะ จะเป็นน้ำหนักอออยู่ในช่วงเกณฑ์ของเบอร์สองนั่นเองนะคะ บางทีก็แล้วแต่สูตรนะคะ ว่าบางสูตรก็จะเป็นเบอร์ศูนย์เบอร์อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ที่แอดมินใช้ประจำจะเป็นเบอร์สอง เราจะรู้ได้ไงเป็นไข่เบอร์สอง คือหนึ่งนะคะ เวลาซื้อในห้างก็คือให้ดูขนาด ได้จากด้านหน้าฉลากนะคะ แล้วก็แนะนำให้เลือกไข่ที่เป็นไข่สดใหม่นะคะ ถ้าในห้างให้ให้ดูวันที่ผลิต ถ้าในตลาดสดนะคะ ก็แจ้งแม่ค้าว่าต้องการซื้อไข่เบอร์สองนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าเป็นไข่ใหม่นะคะ เขาก็จะหยิบไข่ใหม่มาให้นะคะ ถ้าเราไม่บอกเขาก็จะเผลอหยิบที่เป็นไข่ไก่ ไข่ไก่แบบเก่ามาให้นะคะ ที่มีอายุหลายวัน ห้าถึงหก วัน เพราะว่าถ้าไข่ใหม่มาทำอาหารบางทีเขาจะไม่เหมาะ อย่างเช่นนำไปต้มอะค่ะ ไข่ขาวเขาก็จะมีการติดกับเปลือกนั่นเอง หรือนำไปทอดมันก็จะมีลักษณะกระเด็นนะคะ หรือว่าแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะนั่นเองนะคะ เหมือนที่เราเคยเจอนะคะอ่าอันดับแรกนะคะ เราก็แนะนำตอกลงไปตรงกลางอะค่ะ จากนั้นก็ ตอกลงมานะคะ ลักษณะที่ดีของไข่ขาว นะคะ ไข่ใหม่นั้นจะมีลักษณะเป็นวุ้น เห็นไหมคะ อ่า เป็นวุ้นเลยนะคะ ถ้าเป็นไข่เก่าเนี่ย เวลาแตะ เอ่อ ตอกมาเนี่ย เขาจะเป็นลักษณะแบบเหลว ไข่แดงจะไม่กลมนูนนะคะ ไข่ขาวก็จะมีลักษณะเป็นน้ำ อย่างนี้จะเป็นลักษณะที่ดีของไข่ใหม่นะคะ เวลาเราแยกนะคะ เขาจะมีที่แยกไข่แดงไข่ขาว ก็แนะนำให้ตักแบบนี้ หรือเราอาจจะใช้มือช่วยดึงเขาก็ได้ หรือบางคนจะถนัดใช้มือก็ได้ยังไงก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวแอดมินก็จะใช้ตัวนี้ มันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ แล้วเวลาเราซื้อไข่มาแล้วเราใช้ไม่หมด สมมติรอบนี้เราใช้ครึ่งแผงแล้วเราใช้ไม่หมด แนะนำ ให้นำไข่อะค่ะ มาล้างน้ำผ่านๆใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ มาล้างน้ำผ่านๆล้างขี้กงขี้ไก่ ล้างฝุ่นอะไรออกให้หมด หลังจากนั้นก็ นำผึ่งให้แห้งแล้วก็ใส่ถุง หรือบางทีเขาจะมีกล่องใส่ไข่ค่ะ แล้วก็นำไปเก็บในตู้เย็น แล้ววันไหนมีออเดอร์นะคะ ก็แนะนำให้เอาไข่ค่ะ มาออก เอาออกจากตู้เย็นมาให้คลายความเย็นสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาทำต่อนะคะ บางทีก็จะไม่แนะนำให้นำเย็นๆมาเลย บางทีมันอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะดึงอุณหภูมิกับตัวแป้งที่เราผสมก็ได้เลยประมาณนี้นะคะ ก็แนะนำให้เขาคลายความเย็นสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มาติดตามนะคะ ว่าเราจะมาแชร์ไอเดียเทคนิคดีๆในการทำเนื้อเค้กชิฟฟ่อน ทำยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบวิธีการทำทำยังไงให้ออกมาสวยน่าทานนะคะ